ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
6 โมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อนฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยยืดเวลาเธอได้ไหม ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่อีกนิด Netflix อีกสักเรื่องหนึ่งแค่เราสบตาอยากให้เธอนอนและตาบอกช้าๆ เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะไปหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวัน พากันไปได้ไหม เธอไม่ไหว หยุดฝันอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ไปไกลฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม เธอไม่ไหว หยุดฝันอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยว่าเธอได้ไหม เธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป ต่อเวลาอีกนิดคงไม่ว่ากัน อยู่หลบฝนกับฉันด้วยกันทั้งวันแค่เธอกับฉันไม่รับรู้วันเวลาอยู่มันไหม เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะไปหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม เธอไม่ไหว หยุดฝันอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ไปไกลฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม เธอไม่ไหว หยุดฝันอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกนิดเราค่อยว่าเธอได้ไหม เธอเข้าแล้วไม่อยากให้ ไป รอให้ฝนซาแล้วหายไป
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผมขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่2นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผมภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตรงท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับในเพลงติดฝนนะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับ ก็จะเป็นแค่4คอร์ดง่ายนะครับ วนทั้งเพลงนะครับ ก็มาดูข้างล่างแล้วก็มาฝึกตามกันเลยนะครับผม จับคอร์ด C เลยครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลงขึ้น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 เปลี่ยนเป็น E minor ครับ ตุงตุงเล่นครับ ลงขึ้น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 เปลี่ยนเป็น D minor ครับตุงตุงตุงเล่นครับลงขึ้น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 เปลี่ยนเป็น G ครับตุงตุงตุงเล่น ลงขึ้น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  ก็มีอยู่แค่นี้ครับผมสี่คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่1นะครับส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ก็ไปดูผมในรอบที่2นะครับผมจะบอกวิธีการเล่นจังหวะการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็อาจจะลด speed นะครับเป็นสัก 0.75 นะครับฝึกช้าๆตามผมให้ทันก่อน แล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผม trick ง่ายๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับก็คือเล่นอย่างมีความสุขนะครับ ห้ามท้อ ห้ามเครียดนะครับ แต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ รับรองว่าได้แน่นอน ผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยครับไปเลยครับไปเลยฮึบ
ไป
One, two, three, four. ลงขึ้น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 ลงขึ้ ลองขึ้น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 ลองขึ้ลองขึ้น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 ลองขึ้ลองขึ้นลองขึ้นลองขึ้นลองขึ้ลองขึ้นลองขึ้ลองขึ้ลองขึ้นลองขึ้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 นลองขึ้ลองขึ้นลองขึ้นลองขึ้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 ลอง
กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ
ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม